โยสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่วงเวียนใหญ่แล้วนะครับ หลังจากไปรีวิวที่กรีนปาร์คนะครับลาดพร้าว 69 นะครับ ก็ได้ท่าใหม่นะครับ ชื่ออะไรนะสลิปปี้สแลปปี้เลยนะครับใครยังไม่ดูเนี่ยลองกลับไปดูนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาอัปเดตรองเท้ากันนะครับผมดู นี่ ไง ลายสวยเลยใช่ไหมครับ เพราะว่า ไปปะมาใหม่นะครับ ลายอย่างเท่ <laughs> จะเห็นว่ามันปะยาวมากนะครับ เป็นเพราะว่าตรงนี้มันเริ่มพังนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมมันถึงมาเป็นตรงนี้นะครับ หลังจากตอนแรกในปะตรงนี้นะครับรอยนี้คือรอยปะเดิมใช่ไหมครับ เมื่อก่อนนี้ใช้ตรงนี้ปาดนะครับ แต่ตอนนี้มันมาเป็นตรงนี้แล้วนะครับลองคอมเมนต์กันมาเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ารองเท้าเนี่ยมันไปพังตรงไหนกันบ้างนะครับ จะได้รู้ว่าผมก็เป็นเหมือนคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะอัปเดต ค่า no comply ให้ดูนะครับ no comply 180 น่าจะสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักครู่หนึ่ง No comply 180ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ดีขึ้นนะครับ เหลือฝึกให้คล่องแค่นั้นเอง โคตรเหนื่อยนะครับกว่าจะได้อย่างที่เห็น เดี๋ยวซ้อมอย่างอื่นนะครับผม เมื่อกี้นะเพิ่งได้ท่าใหม่สดๆเลยนะครับผม โอ้โห ได้พี่คนนี้สอนนะเรียกว่าอะไรนะช่างมันเถอะน่าจะเรียกว่า frontside บน ramp แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นการ frontside บนนี้นะครับ เพิ่งได้สดๆเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับผม โอ้ มันไม่ยากนะครับคือถ้าได้ frontside แล้วมันก็ง่ายอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าคนที่ สอนผมแล้วกันเมื่อกี้นะครับ สวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรครับ พี่นัทครับ นะครับผมพี่น็อต อ่ะ ollie frontside โอ้จัดหนักจัดหนักมา เอาแบบหมดแรงเลยนะครับผม
ลมจะแดด
<laughs> ไปแล้วพี่น็อตขอบคุณมากครับพี่ครับ พี่น็อตนะครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับเพราะว่าฝนมันจะตกแล้ว มองไม่ค่อยเห็นอะไร เอาล่ะเป็นว่าวันนี้ได้ท่าใหม่นะครับ frontside บน ramp ละกันแล้วก็ no comply นะครับก็ใกล้จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวฝึกให้คล่องก็โอเควันนี้ใช้ได้อยู่นะครับก็เอาไปเจอกันในวิดีโอหน้าละกันนะครับผมช่วงนี้ฝนตก บรรยากาศ ทะมึนทะมึนนะครับยังไงก็ทำใจแล้วกันนะฝนนะไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับผมอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะบ๊ายบายครับ